สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะที่กำลังเป็นกระแส และถูกพูดถึงอย่างมากในตลาดรถเพื่อการใช้งานและไลฟ์สไตล์ นั่นก็คือ Toyota Hilux Travo รุ่นใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์แข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำยุคความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง และสมรรถนะที่เด่นชัดไม่แพ้ใคร ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูกันแบบละเอียดว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Toyota Hilux Travo ที่โดดเด่นด้วยความบึกบึนแบบกระบะสไตล์ออฟโรด หน้ารถมาพร้อมกระจังดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบเลดที่ให้ลำแสงคมชัดเพิ่มความมั่นใจทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าออกแบบให้ดูแข็งแรงมากขึ้น ทำให้ภาพรวมของรถดูมีพลังและพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ส่วนด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจนพร้อมซุ้มล้อที่ดูกว้างขึ้น เพิ่มอารมณ์ความเป็นรถลุยอย่างแท้จริง ล้อขนาดใหญ่ทำให้ยืนพื้นถนนได้ดีและมีความมั่นคง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ให้ความทันสมัยยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ลงตัวระหว่างความดุดันและความพรีเมียมในแบบรถกระบะยุคใหม่ เข้ามาดูภายในกันบ้างภายในห้องโดยสารของ Hilux Travo ได้รับการออกแบบให้เรียบหรูใช้งานง่าย และมีพื้นที่กว้างขวางวัสดุที่ใช้ภายในมีคุณภาพดีสัมผัสนุ่มนวลพร้อมกับเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้ดี เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ Infotainment แบบทัชสกรีน ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานได้สะดวกและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ระบบเสียงที่ให้มาในรถก็มีคุณภาพดี ช่วยให้การเดินทางไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ด้านเทคโนโลยีก็ถือว่าโตโยต้าให้มาแบบจัดเต็มใน Hilux Travo คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense ระบบช่วยเตือนก่อนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนและระบบอื่นๆที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคันที่ช่วยเพิ่มมุมมองและความมั่นใจในการถอยจอดหรือขับในพื้นที่แคบๆซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่ช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้นมาก พูดถึงความอเนกประสงค์กันบ้าง Toyota Hilux Travo ขึ้นชื่อเรื่องการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะใช้ในงานบรรทุกงานเดินทางหรือใช้ในไลฟ์สไตล์แบบครอบครัว รถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดี ช่องเก็บของภายในห้องโดยสารมีให้ใช้งานหลายตำแหน่ง พื้นที่กระบะด้านหลังมีขนาดใหญ่ รองรับน้ำหนักได้มากและดีไซน์ให้ใช้งานจริงได้สะดวก นอกจากนี้ตัวรถยังมีความสูงจากพื้นมากพอสำหรับลุยเส้นทางออฟโรดหรือพื้นที่ขรุขระทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่ารถคันนี้สามารถพาไปได้ทุกที่ ในส่วนของสมรรถนะ Toyota Hilux Travo มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังดี และให้แรงบิดสูงเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง อัตราเร่งตอบสนองดีเยี่ยมทำให้การขับขี่รู้สึกมั่นใจแม้ในสภาพเส้นทางที่ต้องใช้พลังงานมาก เกียร์ที่ให้มาก็ปรับการทำงานได้อย่างนุ่มนวลทำให้การขับเป็นไปอย่างสบายและคล่องตัว การเก็บเสียงของห้องโดยสารก็ดีขึ้นจากรุ่นก่อน ช่วยให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรงและความเสถียรเมื่อต้องลุยเส้นทางโหดๆได้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่ชอบขับออฟโรด Hilux Travo ก็มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่มั่นใจได้ พร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหินโคลนหรือทรายระบบบล็อกเฟืองท้ายก็ช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้น ถือว่าเป็นรถกระบะที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์จริง ๆ ภาพรวมทั้งหมดของ Toyota Hilux Travo ถือว่าเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม ความทนทานเทคโนโลยีล้ำสมัยการใช้งานที่หลากหลาย และสมรรถนะที่ไว้ใจได้เหมาะทั้งสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป ช่างผู้ประกอบการหรือคนที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบลุยๆ ก็สามารถเลือกใช้ได้อย่างลงตัว และนี่ก็คือรีวิวแบบละเอียดของ Toyota Hilux Travo หากเพื่อนๆ คนไหนมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากให้เราทำรีวิวรุ่นอื่นๆ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า